ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าการล็อกกระเป๋านะครับผม นะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับแบบ TSA วิธีการตั้งค่าการล็อกกระเป๋านะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ อันดับแรกก็คือปากกานะครับ ปากกาเนี่ยจิ้มไว้ทำไมนะครับ เตรียมไว้จิ้มนะครับรูรีเซ็ตนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ตัวล็อก TSA เนี่ยจะมีรูรีเซ็ตอยู่นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ย ค่าเดิมนะครับ จากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นเซตมาเป็นที่ 000 นะครับ เราก็จะสามารถกดเพื่อปลดล็อกได้นะครับ ตามนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ step แรก step ที่1นะครับ ให้ทำการเอาปากกาเนี่ยปลายแหลมหรือหาอะไรแหลมๆนะครับ ทิ่มที่รูล็อก TSA นะครับ พอทิ่มไปนะครับ มันจะดังแต๊ก นะครับ ดังแต๊กไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอาปากกาออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งค่ารหัสตามที่ต้องการนะครับ ในที่นี้จะลองตั้งนะครับเป็น 222 นะครับผม นะครับ เมื่อตั้งเสร็จนะครับ 222 นะครับ ดู นะครับ 222 เสร็จปั๊บ ให้เรากดนะครับ อันนี้คือการกดยืนยันรหัสที่เราตั้งนะครับ มันจะดังแก๊กหนึ่ง นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นรหัสอื่นนะครับ สมมุติผมลองเปลี่ยนเป็น 3 นะครับ เปลี่ยนเป็น 3 มันก็จะล็อกแล้วนะครับ จะกดไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนกลับมาเป็น 2 นะครับ สามารถปลดล็อกได้นะครับ อันนี้ นะครับ ลองดูนะครับผม ลองเทสดูนะครับ ลองล็อกกระเป๋านะครับ ปลดล็อกได้ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันแน่นนิดนึง นะครับ ปลดล็อกได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่พอใจรหัสนี้นะครับ วิธีการถัดมานะครับ ก็คือ เราจะตั้งรหัสใหม่ การตั้งรหัสใหม่เนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ 222 นะครับ ให้เอาง่ายๆก็คือรหัสล่าสุดที่ นะครับ ที่เราได้ตั้งไปเนี่ย เป็นรหัสอะไรให้เราตั้งอยู่รหัสนั้นนะครับ ก็คือรหัสที่มันสามารถปลดล็อกได้นะครับ เสร็จแล้วให้เอาปากกาจิ้มไปที่ปุ่มรีเซ็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะดังเหมือนเดิมครับ ดังแก๊ก พอดังแก๊กเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ทำการตั้งรหัสใหม่นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น 414 นะครับ นะครับ 4 นะครับ 1 4 นะครับ ตั้งเป็น 414 นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการยืนยันนะครับ โดยการกดปุ่มปลดกดล็อกกระเป๋า แป๊ก นะครับ มันก็จะดังกึดหนึ่งนะครับ มันจะไม่ดังไม่มากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการเช็คว่าค่าที่เราตั้งไปถูกต้องหรือเปล่า ลองเปลี่ยนเป็นเลข 5 กดไม่ไปนะครับ กลับไปเลข 4 กดไปนะครับ วิธีการตั้งล็อกกระเป๋าก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใน YouTube มาได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะตอบ ข้อสงสัยนะครับผม ขอบคุณมากครับ